จับตา แดน - แพทตี้ สัมพันธ์ยังดีไหม โดนโยงข่าวเมาส์คู่รักดาราเลิกเงียบ เป็นคู่รักสุดหวานที่คบหากันมายาวนานอีกคู่สำหรับคู่นักร้องนักแสดงหนุ่มแดนวรเวชและนักแสดงสาวแพตตี้อังสุมาลินที่แฟนๆต่างก็ลุ้นให้มีข่าวดีวันวิวาห์เร็วๆนี้แต่ล่าสุดในโลกโซเชียลกลับมีการจับตาความสัมพันธ์ของแดนวรเวชและแพตตี้อังสุมาลินซะแล้วหลังทั้งคู่หายเงียบจากโซเชียลและไม่อัปเดตช่อง YouTube ที่ทำร่วมกันในรายการแดนแพตตี้เรียลลิตี้นานเกือบเดือนแล้วจนทำให้ชาวเน็ตโยงว่าหรือคู่นี้กำลังมีปัญหาความสัมพันธ์กันและยังเชื่อมโยงไปถึงข่าวลือของเพจดังที่ว่ามีดาราคู่หนึ่งกำลังเลิกกันแบบเงียบๆโดยเข้าไปดูในอินสตาแกรมทั้งแพตตี้และแดนก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์ถามไถ่ถึงเรื่องนี้กันเพียบอาทิบอกว่าข่าวเมาส์ดาราที่บอกว่ามีดาราคู่หนึ่งกำลังเลิกกันแบบเงียบๆจะใช่ไหมไม่อยากให้เป็นคู่นี้เลยมาตอบแฟนๆหน่อยนะทำไมพี่แพทพี่แดนไม่ค่อยลงรูปหรือสตอรี่เลยเดี๋ยวนี้ไม่ได้มีปัญหากันใช่ไหมคะ ส่วนความสัมพันธ์ของคู่นี้จะมีปัญหากันจริงหรือไม่และจะเป็นคู่ในข่าวหรือเปล่าก็ต้องจับตามองกันต่อไปแล้วล่ะค่ะ